ชายาเรือนร้าง บทที่สิบเจ็ด หลี่เฟิ่งเฟยขี้ยิ้มรับน้อยๆ แล้วเดินตามอีกฝ่ายเข้าไปด้านใน นางลอบถอนหายใจอย่างปลดปลง น้ำเสียงที่ซิ่วเหนียงเอ่ยกับนางนั้นช่างแข็งกระด้าง และใช้แววตาดูแคลนจ้องมองนางตลอดเวลา ขนาดนางกำนัลคนสนิทยังน่าหนักใจถึงเพียงนี้ แล้วผู้เป็นนายจะน่าหนักใจสักเพียงใดกันเมื่อเข้ามาถึงด้านในโถงรับรองใหญ่ที่แขวนตกแต่งด้วยภาพวาดของปรมาจารย์เลื่องชื่อมากมาย หลี่เฟิ่งเฟยเห็นจ้าวเยี่ยนนั่งอยู่บนเก้าอี้รถเข็น โดยมีองค์หญิงจิ่วเหยาสวมอาภรณ์สีแดงเพลิงงดงาม นั่งอยู่บนตั่งไม้หวงฮัวหลี่ข้างกายไม่ห่าง หลี่เฟิ่งเฟยไม่รู้ว่าขาของจ้าวเยี่ยนนั้นหายจากอาการบาดเจ็บแล้วหรือยัง เนื่องจากหลังเหตุการณ์บัดสีในวังหลวงวันนั้น เขาก็ไม่มาที่ตำหนักทานท้ออีกเลย และไม่มีคำสั่งเรียกให้นางไปดูแลทำแผลให้อีกแล้ว เห็นทีเขาคงเกรงใจว่าที่พระชายาเอกคนใหม่กระมัง แต่ทว่าดูจากวันนี้ที่เขายังคงนั่งเก้าอี้รถเข็นอยู่ แสดงว่าอาการบาดเจ็บยังไม่หาย หรืออาจจะทรุดหนักลงไปอีก แม้ใจจะเป็นห่วงอย่างมาก แต่ด้วยฐานะในตอนนี้ทำให้หลี่เฟิ่งเฟยไม่กล้าเอ่ยถาม ภายในตำหนักสุขสกาวของเจ้ากลิ่นหอมชื่นใจนัก เข้ามาแล้วทำให้ข้าเบิกบานใจผ่อนคลายอย่างยิ่ง เจ้าเยี่ยนขี้ยิ้มมีเสน่ห์ชื่นชม หม่อมฉันรมกำยานหอมทั่วตำหนัก กำยานนี้เป็นกลิ่นหอมที่นิยมมากในหมู่สตรีชั้นสูงในแคว้นฉินเพคะ เห็นทีข้าว่าต้องมาที่ตำหนักของเจ้าให้บ่อยขึ้นสักหน่อยแล้ว เจ้าเยี่ยนยิ้มบอก ทอดมองว่าที่พระชายาเอกคนใหม่ด้วยสายตาพาวระยับ โดยไม่สนใจว่าพระชายาเอกคนเก่าเดินเข้ามาอยู่ตรงหน้า ฟังทั้งสองหยอกเย้าชื่นชมกันอยู่สักพักแล้ว จนเห็นว่าพอมีจังหวะเหมาะสม พระชายาเอกคนเก่าจึงเอ่ยขึ้น หลี่เฟิ่งเฟย คารวะท่านอ๋องสาม คารวะองค์หญิงเพคะ หลี่เฟิ่งเฟยพยายามวางจิตใจสงบนิ่งเยือกเย็น ประสานมือทำความเคารพ แต่ดูเหมือนว่ายังทำให้ว่าที่พระชายาเอกคนใหม่ไม่พอใจ อีกไม่นานข้าก็จะอภิเษกเข้ามาเป็นพระชายาเอกของวังแห่งนี้แล้ว ชายารองมีฐานะต่ำต้อย เช่นนั้นก็ควรโขกศีรษะให้ข้ามิใช่หรือ องค์หญิงจิ่วเหยากล่าวทักทายด้วยวาจาไม่ปราณีที่นางกล้าหาญถึงเพียงนี้ ด้วยเพราะรู้มาว่าเจ้าเยี่ยนรังแกชายาจากชนบทผู้นี้เป็นอย่างยิ่ง อย่างนั้นนางจะทำสิ่งใดกับหลี่เฟิ่งเฟยก็ย่อมได้ ยิ่งได้เห็นว่าอีกฝ่ายงดงามชวนตื่นตะลึง องค์หญิงจิ่วเหยาก็ยิ่งริษยา ซิ่วเหนียงนั่งอยู่ด้านหลัง ยิ้มหยันมองหลี่เฟิ่งเฟยที่ถูกเจ้านายของตนเหยียดหยามอย่างไม่ไว้หน้า หวังกูกู เสี่ยวชิงและเสี่ยวชุ่ยได้ฟังแล้วนิ่งงันไป ยามนี้องค์หญิงจิ่วเหยายังไม่ได้เข้าพิธีอภิเษกมิใช่หรือ พระชายารองของพวกนางทำความเคารพอย่างนี้ก็ถูกต้องตามธรรมเนียมแล้ว เห็นได้ชัดว่าเจ้านายตำหนักสุขสกาวกำลังหาเรื่องพระชายารอง ทั้งสามจึงมองไปยังท่านอ๋องสามอย่างขอความช่วยเหลือ หลี่เฟิ่งเฟยก็มองไปยังสามีเช่นกันทว่าท่าทีเฉยเมยเย็นชาและสายตาอันว่างเปล่าที่เขามองมานั้นทำให้หญิงสาวหนาวยะเยือกไปทั้งใจ เมื่อเห็นผู้เป็นสามีไม่ออกปากกล่าวสิ่งใด หลี่เฟิ่งเฟยจึงสูดลมหายใจเข้าลึก ทรุดกายลงคุกเข่าโขกศีรษะให้องค์หญิงจิ่วเหยา พยายามคิดในแง่ดี อย่างไรอีกไม่นาน องค์หญิงจิ่วเหยาก็ต้องมาเป็นพระชายาเอก ผู้เป็นนายหญิงตัวจริงของวังแห่งนี้ ที่สำคัญอีกฝ่ายมีฐานะสูงส่ง เป็นถึงองค์หญิง และมีอายุมากกว่านางอยู่สามปี นางจะโขกศีรษะให้ก็นับว่าสมควรแล้ว เมื่อหลี่เฟิ่งเฟยปลงตก ก็ไม่ได้คิดมากอีก เมื่อโขกศีรษะให้องค์หญิงผู้สูงศักดิ์เสร็จ จึงเดินไปนั่งลงยังตั่งเล็กที่อยู่ด้านข้าง ซึ่งอยู่ในระดับต่ำกว่า รู้ฐานะตนเองก็ดี แล้วนั่นกูกูอาวุโสของวังนี้ใช่หรือไม่ องค์หญิงจิวเหยากล่าวกระด้าง พร้อมกับวางท่าทางใหญ่โต ราวกับว่าเวลานี้ตนเองอยู่วังหลวงแคว้นฉิน อันเป็นบ้านเกิดเดิม ที่น่าแปลกคือท่านอ๋องสามกลับนั่งนิ่งไม่คิดห้ามปราม เพคะ หวังกูกูเห็นว่าที่พระชายาเอกคนใหม่ถามถึงนาง จึงรีบเอ่ยตอบอย่างนอบน้อม นางกำนัลอาวุโสไม่อาจให้ผู้ใดมาตำหนิพระชายารองของนางได้ เป็นกูกูใหญ่ของวัง ตามธรรมเนียมแล้วไม่สมควรไปรับใช้ชายารอง อย่างไรเสีย ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ท่านอ๋องก็ให้กูกูผู้นี้ย้ายมารับใช้หม่อมฉันที่ตำหนักสุขสกาว ดีหรือไม่เพคะ องค์หญิงจิ่วเหยาหันไปถามเจ้าเยี่ยนน้ำเสียงหวานใสออดอ้อน ข้าตามใจเหยาเอ๋ออยู่แล้ว ฝ่ายของหลี่เฟิ่งเฟยทุกคนได้ยินสิ่งที่ท่านอ๋องสามกล่าวออกมา ยิ่งนิ่งอึ้งตะลึงงัน ท่านอ๋องสามผู้มีวาจาร้ายกาจประดุจคมกระบี่ แต่ในยามนี้กลับเอ่ยต่อองค์หญิงจิ่วเหยาอย่างรักถนอมบุปผา ซ้ำยังเห็นดีเห็นงาม ยอมยกหวังกูกูให้ฝ่ายนั้นไปอีก หวังกูกูได้ยินแล้วใช่หรือไม่ องค์หญิงจิ่วเหยาหันกลับมาตวาดคาดคั้น หม่อมฉันทราบแล้วเพคะ แม้ในใจอึดอัดขัดข้องอย่างยิ่งทว่าด้วยมีฐานะเป็นเพียงข้ารับใช้ของท่านอ๋องสามทำให้หวังกูกูไม่อาจปฏิเสธได้ หลี่เฟิ่งเฟยแอบลอบเงยหน้าขึ้นมอง เห็นองค์หญิงจิ่วเหยาแอบลอบยิ้มสะใจกับซิ่วเหนียง ก็คิดว่าตนเองเสียใจมากแล้ว แต่เมื่อเห็นสายตาของสามีที่เคยมองนางอย่างสนิทเสน่หาทว่ายามนี้มันช่างว่างเปล่าจนน่าใจหาย สายตาของเขามองเสมือนนางเป็นคนอื่นไปเสียแล้ว องค์หญิงจิ่วเหยาย้ายเข้ามาอยู่ที่ตำหนักสุขสกาวได้เกือบสองเดือน ตั้งแต่วันแรกที่นางเข้ามาจนถึงวันนี้ เจ้าเยี่ยนไม่เคยมาหาหลี่เฟิ่งเฟยที่ตำหนักทานท้ออีกเลย เวลาทั้งวันของเจ้าเยี่ยนส่วนใหญ่ หากไม่ฝึกวิชาเพิ่มพูนกำลังปราณภายในของตน ก็จะมาอยู่ที่ตำหนักสุขสกาวกับว่าที่พระชายาเอกคนใหม่ แม้คนไม่มา แต่หลี่เฟิ่งเฟยยังต้องทำอาหารเย็นส่งไปที่ตำหนักยอดเมฆาอยู่เช่นเดิม เมื่อไม่ต้องปรนนิบัติดูแลสามีแล้ว จึงมีเวลาว่างมากขึ้น เมื่อวันก่อนชวนเหล่านางกำนัลที่ตำหนักมาช่วยกันหมักสุราจากผลท้อที่เก็บได้ในปีนี้ ส่วนวันนี้ก็มานั่งตัดเย็บผ้าพันคอขนจิ้งจอกเงินที่หวังกูกูทำค้างเอาไว้ ไม่รู้ว่ากูกูเป็นอย่างไรบ้างนะเจ้าคะ ไปรับใช้เจ้านายที่ตำหนักสุขสกาวเกือบสองเดือนแล้ว ไม่ได้ข่าวคราวบ้างเลย เสี่ยวชิงเห็นผ้าพันคอผืนนี้ ก็อดนึกถึงนางกำนัลอาวุโสขึ้นมาเสียมิได้ ก่อนหน้านี้พวกนางเคยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เสี่ยวชิง เจ้าจะไปรู้อะไร เมื่อสองวันก่อนข้าไปที่โรงครัวใหญ่มา ได้ยินคนที่นั่นพูดกันว่า กูกูไปอยู่ที่ตำหนักนั้นแสนลำบากนัก องค์หญิงจิ๋วเหยาใช้งานกูกูอย่างหนัก แม้แต่งานของบ่าวทาสเล็กๆ อย่างเทกระโถนขับถ่าย ก็ให้กูกูเป็นคนทำ ส่วนท่านกงกง ที่ช่วงนี้ไม่ได้มาที่นี่เลย ก็ได้ยินว่าถูกองค์หญิงจิ๋วเหยาใช้งานจนหัวหมุนไปหมด เสี่ยวหรูผู้โผงผางระบายออกมาด้วยความคับแค้นใจ หวังกูกูเป็นถึงนางกำนัลอาวุโส เป็นที่เคารพรักของคนทั้งวัง กลับถูกเหยียดหยามถึงเพียงนี้ ดูก็รู้ว่าองค์หญิงโหดร้ายผู้นั้น เอาอารมณ์ที่อยากระบายต่อพระชายารองไปลงกับหวังกูกูทั้งหมด ที่น่าเจ็บใจก็คือท่านอ๋องสามหูหนาตาบอด เอาแต่ตามใจว่าที่พระชายาเอกคนใหม่ โดยไม่สนใจความผิดถูก เสี่ยวหรูไม่เอา อย่าพาดพิงถึงผู้ใดอีกเลย พวกเราต้องใช้ชีวิตอย่างเจียมตัวและอดทน ข้าก็เชื่อว่าตอนนี้หวังกูกูก็พยายามอดทนอยู่เช่นกัน หลี่เฟิ่งเฟยพยายามเตือนคนสนิท ไม่มีประตูใดที่สายลมไม่อาจลอดผ่าน คนขององค์หญิงจิ๋วเหยามีมากมายนัก ไม่แน่ว่าอาจแฝงตัวอยู่ที่ตำหนักทานท้อก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นพวกนางไม่ควรเอ่ยถึงผู้ใดให้เกิดเป็นเรื่องราวขึ้นมา เพคะ หม่อมฉันจะเชื่อฟังพระชายารอง เสี่ยวหรูรับคำสีหน้าปลดปลง ดีมาก เอาล่ะ ไปเอาด้ายสีขาวมาเพิ่มให้ข้าหน่อยเถอะ เพคะ ขณะที่เสี่ยวหรูเดินไปหยิบด้ายที่เก็บไว้ในห้องเก็บของ สายตาพลันเห็นคนที่พวกนางเพิ่งกล่าวถึงอยู่เมื่อครู่ เดินเข้าตำหนักมาพร้อมกับซิ่วเหนียงคนสนิท เจ้านายของเจ้าอยู่ที่ใด องค์หญิงจิ่วเหยาในอาภรณ์สีส้มอมแดง พร้อมเครื่องประดับทองฝังหินโมราสีแดงหรูหรางดงามไปทั้งตัว เดินมาถึงก็ตวาดถามเสียงดัง อยู่ในห้องนอนเพคะ เชิญองค์หญิงรอที่โถงรับรองสักครู่ ประเดี๋ยวหม่อมฉันเข้าไปตามพระชายารองให้เพคะ เสี่ยวหรูพยายามเอ่ยด้วยวาจานอบน้อมอย่างที่สุด ไม่ต้อง ข้าเข้าไปหานางเอง รวดเร็วดั่งใจคิด องค์หญิงจิ่วเหยาเดินเข้าไปในห้องนอนใหญ่อย่างไร้มารยาท เสี่ยวหรูตกใจ ทิ้งของในมือทุกอย่าง รีบเดินตามเข้าไปด้านใน ดูท่าทางวางอำนาจใหญ่โตขององค์หญิงแล้ว จะต้องมาหาเรื่องพระชายารองเป็นแน่ เมื่อเข้ามาในห้องนอน องค์หญิงจิ่วเหยากวาดตามองหลี่เฟิ่งเฟยในชุดเรียบๆสีม่วงอ่อน นั่งตัดเย็บผ้าพันคออยู่บนตั่งไม้ ในใจก็เกิดความริษยาขึ้นมาต้องยอมรับว่าชายารองต่ำต้อยของอ๋องสามผู้นี้ งามสะครานหวานซึ้งไปทั้งตัว แม้จะอยู่ในอาภรณ์แสนธรรมดา ไร้เครื่องประดับมีค่า ทว่าก็ยังคงงดงามเปล่งประกาย อีกทั้งอีกฝ่ายยังอ่อนเยาว์กว่า อันที่จริง จิ่วเหยาตั้งใจจะอยู่อย่างสงบนิ่งมั่นคง ให้เหมาะสมกับตำแหน่งพระชายาเอก พยายามมองข้ามการมีตัวตนของสตรีอีกคนของเจ้าเยี่ยนด้วยเพราะตั้งแต่วันแรกที่นางย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ เจ้าเยี่ยนเองก็ให้เกียรตินางมาก อยู่กับนางทุกวัน ไม่เคยมาเยือนตำหนักทานท้อ เมื่อยามอยู่กับนางก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่ารังเกียจหลี่เฟิ่งเฟยมากเพียงใด หากแต่ทุกครั้งเมื่อคิดว่ายังมีสตรีอีกคนของว่าที่สามีในอนาคตยังอยู่ร่วมชายคาเป็นหนามตำใจ ก็ให้นางรู้สึกว่ามีเพลิงริษยากองหนึ่งเผาไหม้อยู่ในใจ หลี่เฟิ่งเฟยทั้งงดงามกว่า อ่อนเยาว์กว่า และดูเหมือนว่าบ่าวไพร่ทุกคนในวังนี้ล้วนแต่ชื่นชอบอีกฝ่ายมากกว่า เมื่อเป็นเช่นนี้ ไหนเลยองค์หญิงสูงศักดิ์อย่างนางจะทนไหว หากหลี่เฟิ่งเฟยยังมีลมหายใจต่อไปอีกหนึ่งวัน โทสะในใจนางก็คงลุกโพลงยาวนานต่อไปอีกหนึ่งวัน จนในที่สุดวันนี้ก็อดทนไม่ไหวอีกต่อไป จึงตัดสินใจมาระรานถึงตำหนักทานท้อ ที่สำคัญสิ่งที่ทำให้องค์หญิงจิ่วเหยาเหิมเกริมถึงเพียงนี้ ก็เพราะรู้ว่าเจ้าเยี่ยนตามใจนางทุกอย่าง นางเคยทดสอบขีดความอดทนของเขามาหลายครั้งแล้ว ทั้งเหยียดหยามหลี่เฟิ่งเฟยต่อหน้าเขา ทั้งแย่งตัวหวังกูกูมาเป็นของตนเพื่อหักหน้าหลี่เฟิ่งเฟย ทั้งขอตัวฉีกงกงมาเป็นข้ารับใช้ที่ตำหนักสุขสกาว แต่เจ้าเยี่ยนก็ไม่เคยโกรธนาง ซ้ำยังเข้าข้างนางทุกครั้ง หลี่เฟิ่งเฟยคารวะองค์หญิงเพคะ แม้จะตกใจเล็กน้อยที่จู่ๆก็เห็นองค์หญิงจิ่วเหยาบุกเข้ามาในห้องนอนส่วนตัว แต่หลี่เฟิ่งเฟยก็รีบลุกขึ้นทำความเคารพอย่างสงบเสงี่ยม ข้ามาอยู่ที่นี่ก็นานแล้ว แต่ท่านอ๋องมาขลุกตัวอยู่กับข้าแทบทุกวัน จึงไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลย พอดีว่าวันนี้ท่านอ๋องต้องเก็บตัวฝึกเดินลมปราณเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ ข้าจึงมีเวลาออกมาเดินเล่น ชื่นชมความงามของวังนี้ได้ เดินมาเรื่อยๆ ก็คิดไม่ถึงว่าจะมาเจอตำหนักชายารอง อยู่ท้ายวังห่างไกลถึงเพียงนี้ ซ้ำยังเล็กเสียยิ่งกว่าเรือนนอนนางกำนัลของข้าเสียอีก องค์หญิงจิ่วเหยากวาดตามองข้าวของตกแต่งเรียบๆภายในห้อง พลางเหยียดยิ้มเย้ยหยัน น้ำเสียงและคำพูดทุกคำเต็มไปด้วยความดูถูกดูแคลน หลี่เฟิ่งเฟยที่ก้มหน้าสงบนิ่งอยู่แล้ว ก็ยิ่งก้มหน้าลงต่ำไปอีก ไม่ได้กล่าวตอบสิ่งใดออกไป เพราะรู้ดีว่าอีกฝ่ายมาที่นี่ก็เพื่อระบายโทสะและแสดงอำนาจยิ่งใหญ่ให้เห็น เช่นนั้นนางก็ทำเพียงอยู่นิ่งให้องค์หญิงระบายโทสะจนกว่าจะพอใจก็พอ นางไม่อยากต่อความยาวให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมา แล้วอาหารฝีมือของเจ้าที่ส่งไปที่ตำหนักยอดเมฆา ท่านอ๋องก็นำมาให้ข้าลองชิมแล้ว ฝีมือครัวของเจ้านับว่าใช้ได้ อย่างไรเสีย ต่อจากนี้ไปเจ้าก็ไม่ต้องปรนนิบัติท่านอ๋องอีกแล้ว เช่นนั้นก็รับหน้าที่แม่ครัวไปเถอะ นอกจากจะทำอาหารส่งไปที่ตำหนักยอดเมฆา ก็ทำส่งมาให้ข้าที่ตำหนักสุขสกาวด้วยอีกสำรับ ทำงานแทนคุณเสียบ้าง อย่าให้ท่านอ๋องเลี้ยงดูเจ้าอยู่เปล่าๆ ให้ต้องสิ้นเปลืองเงินทองอีกเลย หลี่เฟิ่งเฟยก้ำกลืนก้อนสะอื้นก้อนหนึ่งที่จุกอยู่กลางลำคอลงไป ก่อนจะคลี่ยิ้มตอบรับด้วยความเจียมตัว หม่อมฉันทราบแล้วเพคะ ทราบแล้วก็ดี เมื่อได้ระบายโทสะไปบ้างแล้ว องค์หญิงจิ่วเหยาจึงรู้สึกเบิกบานใจขึ้น ในขณะที่กำลังจะเดินกลับออกไป สายตาพลันเหลือบเห็นผ้าพันคอขนจิ้งจอกเงินหรูหราวางอยู่บนตั่ง นางรีบเอื้อมมือไปฉวยหยิบขึ้นมา ผ้าพันคอขนจิ้งจอกเงิน เป็นแค่หญิงชายารองต่ำต้อย บังอาจใช้ของล้ำค่าถึงเพียงนี้เชียวหรือ ใหญ่ไม่เจียมตัวเอาเสียเลย พ่นวาจาเหยียดหยามยังไม่พอ ดูเหมือนว่าองค์หญิงจิ่วเหยาจะไม่ยอมคืนผ้าพันคอขนจิ้งจอกเงินที่แย่งมาเสียแล้ว กลับยื่นส่งต่อไปให้ซิ่วเหนียงถือเอาไว้ เสี่ยวชิงนั่งรับใช้อยู่ด้านข้าง ทนไม่ไหวอีกต่อไป รีบเอ่ยทัดทานอย่างไม่หวั่นกลัว องค์หญิงจะเอาไปไม่ได้นะเพคะ จิ้งจอกเงินตัวนี้ ท่านอ๋องสามเป็นคนล่ามาได้จากเทศกาลล่าสัตว์ แล้วนำมามอบให้เป็นของขวัญพระชายารอง ทำเป็นผ้าพันคอ ไม่มีอะไรที่ข้าอยากได้แล้วไม่ได้ ยิ่งเป็นของที่ท่านอ๋องสามหามา ยิ่งไม่สมควรอยู่กับสตรีต่ำต้อย แล้วเจ้าเป็นเพียงนางกำนัลชั้นต่ำ กล้าใช้น้ำเสียงโอหังเถียงข้างั้นนะ ซิ่วเหนียง ลากตัวมันมาตบปากเดี๋ยวนี้ บรรยากาศในห้องคุกรุ่นรุนแรงขึ้นทันที ในขณะที่ซิ่วเหนียงที่มีรูปร่างใหญ่โตกำลังจะโผล่เข้ามาลากตัวเสี่ยวชิง หลี่เฟิ่งเฟยร้อนใจรีบวิ่งถลาเอาร่างมายืนขวางไม่ให้ซิ่วเหนียงเข้ามาทำร้ายเสี่ยวชิงได้ นางกำนันรุ่นใหญ่ต่างแคว้นหยุดชะงักขัดใจ จะน้อยจะมาก หลี่เฟิ่งเฟยก็ยังได้ชื่อว่าเป็นพระชายารอง นางกำนันไม่อาจลงมือทำร้ายล่วงเกินได้ องค์หญิงจิ๋วหยาเพคะ หม่อมฉันขออภัยแทนเสี่ยวชิงด้วย หากองค์หญิงประสงค์สิ่งใดก็นำไปเถิดเพคะ แต่ขอร้องอย่าได้ทำร้ายคนของหม่อมฉันเลย หลี่เฟิ่งเฟยก้มหน้าขอร้อง นางยอมทุกอย่างแล้ว คุกเข่าโขกศีรษะให้ข้าเสียสิ แล้วข้าจะยอมละเว้นคนของเจ้า องค์หญิงจิ่วเหยาเหยียดยิ้มมุมปาก หันหน้ามายืนตรง รอรับการโขกศีรษะจากสตรีที่นางแสนเกลียดชัง หลี่เฟิ่งเฟยไม่อยากให้เรื่องราวใหญ่โตยืดเยื้อ เพื่อความสงบสุขของคนในตำหนักทานท้อ ร่างอรชรบอบบาง ค่อยๆทรุดกาย นั่งคุกเข่าลงโขกศีรษะให้องค์หญิงจิ่วเหยาท่ามกลางสายตาเจ็บปวดไม่ยินยอมของนางกำนัลทั้งสาม เมื่อเห็นผู้เป็นนายยอมลดเกียรติโขกศีรษะให้สตรีจิตใจโหดร้าย เสี่ยวชิงเสี่ยวชุยและเสี่ยวหรูจะนิ่งเฉยอยู่ได้อย่างไร พวกนางทั้งสามรีบเข้ามาโขกศีรษะอยู่ข้างกายพระชายารอง เพียงเห็นศัตรูหัวใจยอมทรุดกายโขกศีรษะให้ตนอย่างไร้ศักดิ์ศรี องค์หญิงจิ่วเหยาหันไปหัวเราะกับซิ่วเหนียงเสียงดังสะใจ ก่อนจะเดินถือผ้าพันคอขนจิ้งจอกเงินออกไป หลังจากที่ได้ระบายโทสะออกไปชุดใหญ่แล้ว พระชายารอง เสี่ยวชิงขอโทษนะเพคะ เสี่ยวชิงไม่ได้ตั้งใจทำให้พระชายารองต้องเสื่อมเสียเกียรติอย่างนี้เลย แต่เสี่ยวชิงทนไม่ไหวจริงๆ องค์หญิงผู้นั้นร้ายกาจเกินไป แย่งชิงสามีของท่าน แย่งชิงตำแหน่งพระชายาเอกของท่าน แล้วยังจะมาแย่งชิงผ้าพันคอล้ำค่าผืนนั้นไปจากท่านอีก เสี่ยวชิงสะอื้นร่ำไห้ด้วยความคับแค้นใจ ขณะที่เสี่ยวชุยและเสี่ยวหรูค่อยๆประคองพระชายารองกลับไปนั่งบนตั่งดังเดิม ไม่เป็นไรเสี่ยวชิง ข้าไม่โทษเจ้าหรอก พวกเจ้าออกไปก่อนเถิด ข้าอยากอยู่คนเดียวสักครู่ หลี่เฟิ่งเฟยอ่อนล้าไปทั้งกายใจ จึงอยากนั่งคิดทบทวนเรื่องราวเงียบๆเพียงลำพัง แต่ว่า ไปเถอะ นางกำนัลทั้งสามยังอดเป็นห่วงไม่ได้ แต่เมื่อพระชายารองเอ่ยปากกำชับอีกครั้ง พวกนางจึงจำต้องออกไปแต่โดยดี เมื่ออยู่ตามลำพังแล้ว หลี่เฟิ่งเฟยกั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่อีกต่อไป วันนี้นางถูกเหยียดหยามดูถูกอย่างสิ้นไร้ศักดิ์ศรี แม้จะเจ็บปวดเพียงใดก็ไม่อาจโต้ตอบได้ อันที่จริงเมื่อครั้งตอนอยู่ลั่วหยาง นางก็ถูกมารดาเลี้ยงและน้องสาวต่างมารดาเหยียดหยามรังแกอยู่บ่อยครั้ง แต่ฐานะของนางในตอนนั้น ยังสามารถโต้เถียงและแอบเอาคืนอีกฝ่ายให้พอหายเจ็บใจได้บ้างเล็กน้อย ผิดกันกับในเวลานี้ คนที่นางมีเรื่องด้วยคือองค์หญิงผู้สูงศักดิ์มีอำนาจล้นมือ สามารถชี้เป็นชี้ตายนางและคนของนางได้ทุกเมื่อ อีกทั้งท่านอ๋องสามผู้เป็นสามีก็รังเกียจและไม่เหลียวแลนางอีก หลี่เฟิ่งเฟยรู้ดีว่าเจ้าเยี่ยนต้องการพระชายาเอกที่มีอำนาจหนุนหลัง สามารถส่งเขาขึ้นนั่งบนบัลลังก์มังกรได้ ขนาดเคยหมายตาคนหนูเจิ้งหวันอี้เอาไว้ เพราะต้องการอำนาจของแม่ทัพใหญ่เจิ้งหลุน บิดาของนาง แล้วครั้งนี้พระชายาเอกที่เขาหมายตาหมายใจเป็นถึงองค์หญิงสูงศักดิ์จากแคว้นฉิน มีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าสตรีนางใด เขาจะรักใคร่และตามใจองค์หญิงจิ่วเหยาก็สมควรแล้ว เป็นตัวนางเองที่เข้ามาแทรกกลางขวางทางวาสนาอันยิ่งใหญ่ของคนทั้งสอง ความโปรดปรานของเจ้าเยี่ยนนั้นเคลือบแคลงแฝงด้วยอำนาจและผลประโยชน์ ซึ่งเป็นสิ่งที่สตรีต่ำต้อยอย่างนางไม่มีทางมอบให้เขาได้ ชีวิตของนางภายใต้รั้ววังแห่งนี้ไม่ต่างอะไรกับแสงเทียนริบหรี่ หากต้องลมพายุรุนแรงเมื่อใดก็พร้อมที่จะดับสิ้นลงได้ทุกเมื่อ เมื่อนึกถึงผู้เป็นสามีน้ำตาของหลี่เฟิ่งเฟยก็ยิ่งหลั่งรินออกมา ความจริงหากเขาและนางใช้ชีวิตต่างคนต่างอยู่ ดังเช่นก่อนหน้านี้ก็ดีอยู่แล้ว พอมีความสัมพันธ์ล้ำลึกแนบชิด ทำให้นางเริ่มคุ้นเคยกับการมีเขาอยู่ข้างกาย ทว่าเวลานี้ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้ว แม้จะพยายามทำให้ตนเองเข้มแข็งอย่างไร หากแต่ยามราตรีมาถึง เมื่อต้องนอนเดียวดายเพียงลำพัง ก็ทำให้รู้สึกเคว้งคว้างขึ้นมา เขาไม่มาที่ตำหนักของนางอีก และเมื่อนึกถึงว่าบุรุษที่มีความต้องการมากมายอย่างเขากำลังนอนแนบชิดคอเคลียกับองค์หญิงจิ่วเหยา เหมือนดังเช่นที่เขาทำกับนาง ก็รู้สึกปวดร้าวในใจ ไม่รู้ว่านางจะต้องอยู่ในสภาพนี้ไปอีกนานเท่าใด แม้ไม่คิดก้าวออกนอกตำหนัก ด้วยกลัวว่าจะมีเรื่องราวกับผู้อื่น แต่กระนั้นผู้อื่นก็นำเรื่องราวเข้ามาถึงตำหนักอยู่ดี หลี่เฟิ่งเฟยอยู่อย่างสงบได้เพียงสิบกว่าวัน เช้าตรู่ของวันนี้ ซิ่วเหนียงพานางกำนัลรุ่นเล็กสองคนจากตำหนักสุขสกาวมาขอพบ พระชายารอง เชิญท่านด้านในเจ้าค่ะ หลังจากที่ผู้เป็นนายรับรู้และอนุญาตแล้ว เสี่ยวชิงจึงผายมือและเดินนำอีกฝ่ายมายังห้องโถงรับรองภายในตำหนักทานพ้อ คารวะพระชายารอง ซิ่วเหนียงและนางกำนัลรุ่นเล็กสองคนจากตำหนักสุขสกาวทำความเคารพตามธรรมเนียม หากแต่หลี่เฟิ่งเฟยสัมผัสได้อยู่ดีว่าท่าทางของทั้งสามช่างแข็งกระด้างอย่างจงใจ ซิ่วเหนียงมาพบข้าถึงตำหนัก มีอะไรก็ว่ามาเถอะ หลี่เฟิ่งเฟยถามน้ำเสียงเรียบ วันก่อน องค์หญิงไปเดินเล่นที่สระบัวฝั่งประจิม ตรงที่น้ำแห้ง เห็นมีรากบัวมากมาย จึงนึกอยากรับประทานข้าวเหนียวรากบัวขึ้นมา จึงให้หม่อมฉันมาแจ้งว่า บ่ายวันนี้ให้พระชายารองทำข้าวเหนียวรากบัว ส่งไปที่ตำหนักสุขสกาวด้วยเพคะ ซิ่วเหนียงกล่าวด้วยน้ำเสียงติดเย้ยหยันอย่างไม่คิดปิดบัง หลังจากฟังความจบ เสี่ยวชิงเสี่ยวชุ่ยและเสี่ยวหรูหันขวับมองซิ่วเหนียงอย่างจะกินเลือดกินเนื้อ เจ้านายตำหนักสุขสกาวนี่อย่างไรกัน ยังไม่ทันอภิเษกเข้ามาเป็นพระชายาเอกเสียหน่อย ก็วางอำนาจใหญ่โต หาหนทางกดขี่พระชายารองทุกวิถีทาง พวกนางเห็นพระชายารองเป็นแม่ครัวจริงๆไปแล้วหรือไร คิดอยากกินสิ่งใดก็ให้คนมาสั่งความ หลี่เฟิ่งเฟยหันไปส่งสายตาปรามคนสนิท แม้จะมีความไม่พอใจสายหนึ่งผุดขึ้นมา แต่ก็ต้องจำสะกดกั้นเอาไว้ นางไม่อยากมีเรื่องมีราวกับผู้ใดอย่างแท้จริง พยายามทำตัวเองให้คุ้นชินกับความอิจฉาริษยาของเหล่าสตรีในเรือนหลัง บุรุษขุนนางสามารถมีสามภรรยาสี่อนุได้เป็นปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามีของนางเป็นถึงเชื้อพระวงศ์สูงส่ง หากเขาคิดจะรับสตรีมาปรนนิบัติจนล้นวังก็ย่อมกระทำได้ ยามนี้มีเพียงนางกับองค์หญิงจิ่วเหยาเพียงสองคน ก็ยังมีเรื่องมีราวเกือบทุกวัน หากต่อไปมีสตรีเข้ามาเพิ่มอีก ก็ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องปวดศีรษะมากมายเพียงใด ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ